อุ้ยอ้าว อ๋อเนื้ออยู่ในนั้น ปิวเย่สตันไปสีโง่ ดูในนี้คืออะไร ลืมเอาโค้ดมา
กินข้าวหมดยัง
ยัง
ต้นที่ว่านี้เราเรียกกันว่า Silver Oak แล้วบางท่านก็อาจจะ อินเดียด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้มาจากอินเดียแต่ประการใด หากสนใจที่จะดูต้นนี้ตามติดไปกับมือเย็นได้เลยนะครับ
เบอร์ซีด มันจะทำไมวะ
ป่าที่ร้อนแห้งแล้งพอสมควรก็ด้วยเหตุนี้เองทำให้เขาเป็นต้นไม้ที่มีความอึดทนสามารถจะอยู่ได้ดีในสภาพแวดล้อมที่ขาดน้ำเป็นระยะเวลานานๆนอกจากนี้แล้วคุณสมบัติของเจ้า
เออ
Silver Oak ประการหนึ่งเลยที่ทำให้ได้รับความนิยมในขณะนี้ก็คือมีลักษณะหรือรูปทรงของใบที่แตกต่างไปจากต้นไม้อื่นๆประหนึ่งว่าเป็นต้นเปิดที่ยืนต้นได้แล้วก็เนื้อใบหรือสีของใบนั้นก็เป็นออกสีเงินเงินนอกจากนี้แล้ว
อุ้ย
เจ้า Silver Oak ก็จัดว่าเป็นต้นไม้ที่มีอัตราการเจริญเติบโตเร็วพอสมควรเลยนะครับจึงทำให้ทั้งในแง่ความต้องการของตลาดที่อยากจะได้ต้นไม้ที่สวยแปลกตากับในฝั่งผู้ผลิตที่ผลิตต้นไม้จากการเพาะเมล็ดนั้น
ออกมาเลย
ก็ทำให้มาบรรจบเหมาะกันครับเพราะว่าทางฝั่งผู้ผลิตก็สามารถจะผลิตต้นไม้ในไซส์ต่างๆมาขายกันด้วยก็จึงได้รับความนิยมทั้ง
อุ้ยเกือบ
ในแง่ของรูปทรงแล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการผลิตออกมานอกจากนี้แล้วการที่เขาเจริญเติบโตได้แบบนี้นะครับก็จะทำให้สามารถจะนำไปปลูกในบ้านเรือนแล้วเราก็คาดหวังผลในความเหมาะสมมาใช้ระยะเวลากว่า 2-3 ปีก็สามารถปลูกเป็นไม้ยืนต้นให้ทรงพุ่มที่สวยงามได้เลยครับ ไล่กันมายืดยาวเลยนะครับมื้อเย็นต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมื้อเย็นแล้วก็แนะนำว่าอยากจะรู้จักเจ้า Silver Oak ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โตเลยนะครับนักพฤกษศาสตร์นิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม่ผลัดใบหรือเป็น evergreen tree เราไล่กันไปทีละเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนาะถ้าในธรรมชาติที่เราไปดูนะครับเราอาจจะเห็นความสูงเขาสูงได้ มากๆเลยนะครับถึง 40 เมตรแล้วตัวทรงพุ่มที่เราเห็นนะครับก็จะกว้างถึง 5 เมตรจนถึง 20 นั่นต้องเป็นต้นที่เห็นจริงๆนะครับ เขาเป็นไม้ยืนต้นในบริเวณของเราสัก2-3 ปีแล้วก็ทรงอย่างได้ใหญ่โตมากแล้วก็สามารถ
เอ้ย
ส่งได้ด้วยลำดับต่อมาครับอยากจะชวนไปรู้จักพันธุ์ว่า Evergreen Tree หรือ
โอ
ไม้ไม่ผลัด้ใบ
ไปเร็ว
อย่างที่หัวเย็นเคยเล่าให้ฟังไปได้หลายหลายคลิปเลยนะครับ
อืม
ว่าการที่เป็นไม้ไม่ผลัดใบ นั้นเป็นลักษณะนิยามจากอุปนิสัยที่เขาไม่ได้ทิ้งใบ
ไม่เล่น เออ
ร่วงหมดทั้งต้นจนเหลือแต่กิ่งถ้าเป็นในลักษณะเนี้ย
แพดล็อกอ่ะ
แต่การเป็นไม้ไม่ผลัดใบ
เออ
อะไร
Evergreen Tree
เออได้แต่ไม้อ่ะอืม
ทิ้งใบ วันมาตั้งแต่ที่ปรากฏขึ้นนั้นเราก็จะเห็นว่าเจ้าใบต่างๆของเจ้า silver oak ก็ร่วงหล่นลงมาในแทบทุกวันเลยนะครับ ก็เป็นภาระงานที่เราจะต้องเก็บกวาดถ้าต้องการให้พื้นที่ใต้ต้นของเขา
เออ
ด้วยเหตุนี้
นี่
ใบจึงไม่ได้หมายความว่าไม่ทิ้งใบ
ยากอ่ะ
แต่ไม่ได้ทิ้งใบพร้อมกันทั้งต้นนั่นเองนี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของ silver oak นะครับทีนี้เราไป
เออ เฮ้ย
ชื่อวิทยาศาสตร์ของ
เดี๋ยว
ชื่อวิทยาศาสตร์ของ silver oak ก็คือ Grevillea robusta
เฮ้ย เฮ้ย
Grevillea นี่นะครับก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักรวบรวมพันธุ์ไม้ชาวอังกฤษท่านหนึ่งที่มีคุณูปการในการที่ต้นไม้ในสกุลนี้นะครับ
อย่าเดเคาน์เตอร์
แล้วนอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์โรบัสต้าสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ที่ได้ปี้
โอ
แล้วก็ทนทานมากๆของเจ้า silver oak ครับ
แหวะ